สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนประจำเดือนกันยายน 2564 การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังมันไปในทิศทางความบันเทิง คลิปนี้เป็นคลิปการงาน การเงินความรักนะคะ ดวงรายเดือนนะ เรามาดูกันนะว่าราศีมีนกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนได้เป็น9คาถานะ กังวลนะคะ กังวล ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกท้อใจนะ แต่ก็ยังมีความพยายามมุ่งมั่นนะ ยังไม่ทิ้งงานไปไหน ยังไม่ย่อท้อ ยังพร้อมที่จะลุยต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์เหล่านี้จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในจังหวะของการไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องงานที่ทำนะคะ ว่า จะไหวไหม จะเป็นยังไงต่อไปนะ ในจุดนี้นะ ทุกคนค่อนข้างกังวลกันหมดนะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน มาดูการงานซินะ ต่อเลยนะคะสำหรับคนที่รองานใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่สมัครงานไว้นะ งานที่มีเข้ามาหรือสิ่งที่เราทำได้นะ นะคะ หรือใครบางคนที่มาเสนอให้นะเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเรานะ มันไม่ใช่งานที่เราอยากจะทำนะคะ บางคนอาจจะปฏิเสธไปหรืออาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะคะ หรืออาจจะมีใครมาชวนให้คุณไปทำงานด้วยหรือลงทุนหรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสนใจนะคะ มันมีแนวโน้มว่ามีคนมาเสนองานให้นะคะ พร้อมเริ่มโปรเจกต์ได้เลย หรือบางทีอ่ะ นายจ้างเราเนี่ย <laughs> อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆอะไรให้เราทำเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งโปรเจกต์เหล่านั้นอาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณ คุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะแบบเบื่อ อาจจะบ่นอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ในงานที่ทำเนี่ย นะ เดือนนี้คุณจะมีความเป็นแบบทุ่มเทอะ The Devil นะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือทุ่มเทมุ่งมั่นนะ crazy นะ ที่จะทำงานนะคะ ใครที่แบบทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันไม่สำเร็จสักทีหรือว่าไม่ได้ทำสักทีนะ เป็นช่วงจังหวะที่ดี ถ้าคุณจะหมกมุ่นในการใช้พลังงานเหล่านั้นนะ ใช้พลังงานเหล่านั้นในการทำงานให้สำเร็จนะคะ The Devil เนี่ยนะ แล้วก็ทีนี้ ในการทำงานของเรานะ มันอาจจะมีเรื่องสภาวะของอารมณ์นะ อารมณ์รุนแรง โกรธโมโหนะ หรือว่าที่เราทำงานด้วยเนี่ย อาจจะมีคนที่แบบขี้โกรธขี้โมโหนะคะ หรือเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังทั้งอารมณ์เราแล้วก็ทั้งอารมณ์เขานะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าสังคมของคุณที่ทำงานที่คุณอยู่เนี่ยนะ มันดูน่าอึดอัดไปหมดเลย สถานการณ์เหล่านี้ไม่ควรที่จะพูดอะไรนะ เพราะว่าพูดไปก็เป็นภัยแก่ตัวนะ ช่วงจังหวะนี้แค่หายใจก็ผิดนะ ดังนั้นก็สู้ๆนะ แล้วจังหวะนี้เองการอยู่ใกล้กันกับคนหลายคนเนี่ย เราค่อนข้างที่จะวิตกแหละ ทุกคนกลัวหมดนะคะ กลัวที่จะติดโรคระบาดกันนะ ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกังวล แล้วก็ค่อนข้างที่จะกดดัน บางคนแต่ก่อนนะเคยพบเจอหน้ากันเนี่ยสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ตอนนี้แบบว่าเหมือนเว้นช่องว่างระหว่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะ ก็ สู้ๆทุกคนนะคะ ใส่หน้ากากกันไว้แล้วกันเนาะถ้าใครได้ฉีดวัคซีนเราก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ มาดูต่อนะคะในเรื่องการงานเราจะสู้สุดๆนะทุ่มเทสุดๆนะคะเนี่ยแล้วก็หนึ่งดาบด้วยนะมันพ่วงมาเกี่ยวกับเรื่องเงินไงเรื่องเงินเรื่องรายได้เนี่ยก็ต้องสู้สุดๆเราถึงจะได้ชัยชนะนะคะบางคนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยต้องแบบโอ้โหนะต้องแบบไล่ตื้อไล่จีบไล่แบบสารพัดนะถึงจะได้เงินเหล่านั้นมาหรือโปรเจกต์บางอย่างที่เราทำเนี่ยเราต้องทำดีเลิศประเสริฐศรีสุดๆนะเพราะว่ามีคนอื่นเขาก็เก่งเหมือนกันนะคะถ้าคุณตั้งใจทำแล้วทุ่มเทสุดๆนะคุณจะได้รางวัลเหล่านั้นนะคะหนึ่งดาบเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงบางคนอาจจะได้พวกค่าคอมมิชชั่นยอดอะไรที่มันถึงเป้าถึงยอดที่เขาวางไว้ด้วยหรือเปล่านะตรงนี้จากความแข็งแกร่งของคุณจากชัยชนะของคุณนะนำพามาซึ่งเงินทอง โอเคแล้วก็ การงานอย่างที่บอกว่าระวังสังคมเป็นพิษเนาะ นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเดินทางบ่อยๆนะ Temperance บางคนอาจจะย้ายที่ทางทำมาหากินเลยนะคะหรือว่าใช้ที่บ้านเป็น ออฟฟิศนะ work from home กัน นะคะตรงนี้เป็นไปได้ด้วยหรือเป็นช่วงจังหวะของการโยกย้ายแผนกเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนผังการทำงานได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยจะตารางชีวิตใหม่นะคะโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนให้หลายๆอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเนาะโอเคแล้วทีนี้นะคะ ในตัวของปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะหรือใครบางคนที่ พวกเราเดาใจกันยากนะความรู้สึกช่วงนี้นะการเข้าใกล้ใครเนี่ยบางคนคิดในซับในซ้อนรวมไปถึงเราด้วยนะเราก็คิดซับซ้อนซึ่งกันและกันนะคะคิดซับซ้อนแบบว่า ไม่มั่นใจไม่รู้อารมณ์แต่ละคนเป็นยังไงแบบมันมีเรื่องราวของการสวิงของอารมณ์แล้วก็ความไม่ค่อยน่าไว้ใจในสภาวะที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดี ทีนี้ ในตัวของเรื่องการเงินนะคะอย่างที่บอกว่าการเงินก็ต้องสู้สุดๆเนาะ ทุ่มเทสุดๆนะคะเรื่องการเงินก็มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำเป้าได้หรือว่าช่วงจังหวะช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนแบบเราจะได้ชัยชนะนะเพราะว่าเราเก่งแล้วก็เราพยายามกว่าเพื่อนนะคะมีแนวโน้มที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องการเงินบางคนได้เงินมรดกหรือเปล่า10เหรียญนะคะ หรือบางคนถ้าเกิดทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความตายหรือ การรักษาโรคหรือทางไกลอะไรประมาณนี้มีสิทธิ์ที่จะแบบเหมือนกิจการของคุณน่ะรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะเป็นช่วงจังหวะเก็บเกี่ยวการเงินได้นะคะ แล้วทีนี้ หรือแม้กระทั่งแบบไอ้ตัวที่มันเป็น ธุรกิจครอบครัว ที่สืบเนื่องลงมาต่อกันแล้วเราต้องได้บริหารต่อนะอันนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะฟื้นคืนสามารถแบบมันจะคึกคืนน่ะในโหมดของการเงินนะคะการเงินเนี่ยต้องระวังเรื่องแบบเราคิด ความรู้สึกเราที่เราอยากได้อะไรนะคะเราอยากได้อะไรหรือเรากังวลใจหรือเรากลัวอะไรเนี่ยนะคุณอาจจะไปซื้อของเหล่านั้นมาเยอะนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะบางอย่างมันซื้อด้วยอารมณ์หรือความกังวลของเราเนี่ยนะคะ ทีนี้มาที่เรื่อง โชคลาภมีไหมได้เป็น The Magician น่ะมันจะมีโชคลาภในการติดต่อสื่อสารมากกว่าเนี่ยติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์การค้าขายการพูดคุยคำพูดคำจานำพามาซึ่งโชคลาภนะคะรวมไปถึงถ้าเกิดเราอยากเสี่ยงโชคโอเคเสี่ยงได้จากอะไรเบอร์โทรศัพท์นะคะคนที่เราติดต่อด้วยนะตรงนี้ก็ลองดูหรือบางทีเราอาจจะมีสื่อสัมผัสอะไรพิเศษหรือเปล่าที่บอกลงมานะคะก็ลองดูลองเสี่ยงได้นะคะ ทีนี้มาที่ความรักนะคะความรักเป็นยังไงราศีมีนคนมีแฟนมีคนคุยนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณกับเขาอาจจะมีโครงการโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยจังหวะระหว่างเรากับเขามันอาจจะเป็นจังหวะการเรียนรู้ปรับปรุงปรับจูนซึ่งกันและกันนะคะแต่เหมือนว่ามีเป้าหมายมีการขอโอกาส มีการแบบว่ากลับมาคุยกันใหม่นะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยถูกใจเรานะคะบางเรื่องที่เกิดขึ้นให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของเรานะบางทีอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นเหตุนะคิดซับคิดซ้อนหรือบางคนอาจจะกำลังกังวลใจว่าคนคนนั้นเขามีแฟนมีคนอื่นหรือเปล่านะคะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่เหมือนว่าคุณกับเขาน่ะถ้าคุยกันดีๆนะเหมือนจะมีการขอโอกาสการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ร่วมกันนะคะหนึ่งคทาเนี่ยนะทีนี้ในส่วนของ ไพ่ Oracle ว่ายังไงความรักคนมีแฟนมีคนคุยนะคะราศีมีนได้เป็นใบนี้นะคะความรักมันก็เป็นเหมือนวงจรนะคะที่มันจะ ค่อยๆเติบโตไปนะคะแล้วก็มันเหมือนฤดูกาลนะบางอย่างมันมีการเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเกิดเราไปต่อต้านการเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะมันจะทำให้หลายๆอย่างมันเครียดนะ มันอาจจะทำให้มีปัญหา นะคะดังนั้นถ้าไม่ต่อต้านปล่อยมันไปแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาหรือค่อยๆยอมรับปรับปรุงอะไรกันไปน่าจะทำให้ความรักมันเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะอย่างใน Temperance เนี่ยก็หมายถึงการปรับปรุงปรับจูน ซึ่งกันและกันนะคะปรับเข้าหาซึ่งกันและกัน หรือมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่พวกเราจะต้อง challenge ร่วมกันเนี่ยนะคะประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของความรักคนโสดราศีมีนเป็นยังไงนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาจีบแต่เราก็ไม่ชอบ นะ เพราะเราชอบคนอื่นอยู่นะคะ มีคนเข้ามาก็รู้สึกว่าไม่ถูกใจ ใครบางคนอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ เขาอาจจะมาจากเรื่องงาน คนใหม่ๆเนี่ย นะ อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะ มาจากเรื่องงานเรื่องการเรียนได้ด้วยหนึ่งคาถาหรือการติดต่อสื่อสารใหม่ๆ มีแนวโน้มว่าในที่ทำงานของคุณหรือในที่เรียนของคุณอาจจะมีใครที่เข้ามา ซึ่งเขาอาจจะดูเจ้าชู้หรือบางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มกับเขาค่อนข้างที่จะมากนะคะ โอเค สถานการณ์บางอย่างมันค่อนข้างที่จะอึดอัดเนาะ นะ คนที่เราชอบเนี่ย เขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ เขาอาจจะเจ้าชู้ดูรุงรังนะ <laughs> แต่เขาก็ไม่เข้ามาจีบเรานะคะ เราก็อาจจะรู้สึกแบบ จะเอายังไงดีนะ กับคนคนนี้นะ แต่ในคนที่เราอาจจะรู้สึกไม่ถูกใจเนี่ย เขาอาจจะเดินเกมค่อนข้างที่จะหนักกับคุณเหมือนกันนะคะ คนที่อยู่ในใจของเราเนี่ยอาจจะเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเรียนเนี่ย ใครบางคนเนี่ย หรือบางคนที่เป็นคนที่เดินทางไปมาบ่อยๆ หรือเป็นคนที่มีไฟในการทำงาน มีเป้าหมายในการทำงาน คนคนนี้น่าจะอยู่ใน จิตใจของชาวราศีมีนมากเป็นพิเศษ มีอิทธิพลต่อเนื่องกับพวกคุณค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยนะคะ เรื่องคู่หรืออะไรก็ตามเนี่ย ความรักเนี่ยบางอย่างอาจจะ เคยผิดหวังหรืออาจจะเคยรู้สึกเจ็บกับใครบางคน แต่ก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะถอยจากคนคนนั้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไงนะคะ ได้เป็นใบนี้ เมื่อเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีถูกหรือผิดทุกทางเลือกของคุณขยายความเข้าใจในชีวิตและความรักนะคะ ความรักนะ ต้องถามหัวใจนะคะ บางทีก็ <laughs> มันเป็นเหมือนแบบเรื่องที่เราต้องมาเรียนรู้ แล้วก็ต้องมา challenge กันอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องบางอย่างมันเป็นเรื่องของหัวใจจริงๆนะ คนที่คุณไม่ชอบคุณก็ปฏิเสธไปเนาะนะ ก็ฉันไม่ชอบ ฉันให้หัวใจฉันเนี่ยเป็นตัวดำเนินไปนะคะ ตอนนี้คุณก็กำลัง challenge หรือเป็นช่วงจังหวะของการขยายในเรื่องของความเข้าใจในชีวิตรักของคุณนะ กับ ใครบางคนเนี่ยนะ ที่คุณอาจจะปักธงไว้แล้วว่าคนนี้แหละ ฉันชอบคนนี้นะคะ สู้ๆเนาะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ เป็นยังไง เดือนนี้ของชาวราศีมีนได้เป็น Release นะคะ การปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่ มันลุงลังในใจเราเนี่ย มันอึดอัดหรือมันถ่วงมันหน่วงเราเนี่ยนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการปลดปล่อยนะ เรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์คุณแล้ว เรื่องราวบางอย่างที่มัน สำแลงแกงกอง <laughs> ลกหูลกตาหรือเป็นอะไรที่ถ่วงที่หน่วงเราไว้ ความกังวลใจความเครียดอะไรบางอย่างนะคะ คุณต้องปลดปล่อยแล้วคุณต้องเดินต่อไป นะ ให้มันเหมือนแบบอะไร คือเราตัดไปแล้วเราไม่เอาแล้วนะ เรื่องบางอย่างนะ เพราะว่าเราจะได้เดินทางต่อไปแบบตัวเบาๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อะไรบางอย่างก็ต้องปลดปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องมาคิด ไม่ต้องมาต่อยอดในความ ความวุ่นวายนะในเรื่องที่ทำให้คุณหนักใจเป็นช่วงจังหวะที่เลิกคิดนะไม่ต้องเก็บมาคิดนะปล่อยมันไปนะบางทีความคิดของเราความกังวลใจของเราที่เก็บซ่อนไว้เนี่ยนะคะการคิดมากหรืออะไรเนี่ยนะมันทำให้เราแบบมันบั่นทอนพลังงานเราไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางคนอยากจะเอาจิตเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆหรือเรื่องสิ่งใหม่ๆที่คุณจะทำนะคะหรือบางทีการที่เก็บเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นทุกข์มันอาจจะทำให้เราหน้าแก่ก็เป็นไปได้เนาะ <laughs> ก็ขอให้ราศีมีนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็สมหวังในทุกเรื่องราวไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ